สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพมาติสเทลจากการแลกตั๋ว Nominating สี่ ดาว กดแลกเลยค่ะ ขั้นตอนการอัพ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด แปดสิบ point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ วิธีอัพมาติสเทลให้มีค่าพลัง Overall สูงสุด คือ อัพการจบสกอร์ สิบสอง การเลี้ยงบอล แปด เกมลุกสปีดต้น สิบสอง ความเร็ว ความอึด แปด ลูกกลางอากาศ การเข้าปะทะ หก จะไม่เหลือ point ไปอัพ playstyle นะคะ มาติสเทลจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นำไปใส่ในทีม รวม boost ค่าพลังจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆเลยนะคะ อัพเลยค่ะ นำมาใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ก็ต่อเมื่อค่าทีม playstyle รวมต้องไม่ต่ำกว่า เก้าสิบแปด นะคะ สำหรับคลิปนี้เจนขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากเพื่อนๆชื่นชอบเจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย